สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ 7R ลดปัญหาขยะนะคะเราไปฟังกันเลยค่ะในแต่ละวันพวกเราสร้างขยะเยอะแค่ไหนรู้ไหมคิดดูสิวันวันเรากินเราใช้ของสารพัดเลยของพวกเนี้ยพอหมดประโยชน์ก็กลายเป็นขยะที่ทุกคนเอาไปทิ้ง จำนวนขยะก็เพิ่มมากขึ้นทุกวันทุกวันก็ต้องใช้เวลากำจัดและขยะแต่ละชนิดใช้ว่าจะกำจัดหรือย่อยสลายตามธรรมชาติได้ง่ายๆอย่างเช่นพืชผักใช้เวลาย่อยสลาย5-1เดือนเศษกระดาษ2-5เดือนโลหะหรือตะปองน้ำบัดลม80-100ปีและที่หนักที่สุดคือถุงพลาสติกกล่องโฟมขวดแก้วและขวดพลาสติกซึ่งใช้เวลา500ปีหรืออาจย่อยสลายไม่ได้เลยนะ ถ้าปล่อยให้ย่อยสลายเองคงไม่ไหวสร้างปัญหาให้ประเทศเรานับไม่ถ้วนเลยทั้งเป็นแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อโรคของพวกมแมลงวันหนูมแมลงสาบที่เป็นพาหะนำโรคมาสู่คนและเป็นบ่อกเกิดโรคตับอักเสบเชื้อไทฟอยด์บาดทะยักโรคทางเดินอาหารส่รงกลิ่นเน่าเหม็นเกิดฝุ่นและสิ่งสกปรกเพียบเลยแถมยังสิ้นเปลืองทรัพยากรธรรมชาติและงบประมาณในการกำจัดขยะของประเทศอีกด้วย งั้นเรามาปรับพฤติกรรมในชีวิตประจำวันกันดีกว่าจะได้ลดการสร้างขยะช่วยลดปัญหาสิ่งแวดล้อมและยังช่วยประหยัดทรัพยากรธรรมชาติได้อีกด้วยถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยดีกว่ากับ 7R ลดปัญหาขยะ 1. Reduce ใช้ของเท่าที่จำเป็นใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเช่นใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก 2. Reuse นำของที่ใช้แล้วกลับมาใช้ซ้ำโดยไม่ต้องแปลรูปใดๆ อย่างเช่นกล่องพัสดุก้็มาทำเป็นกล่องเก็บของได้นะ 3. r e รีไซเคิลการนำวัสดุที่ไม่สามารถใช้งานได้เข้าสู่กระบวนการเพื่อนำไปแปรรูปใช้ใหม่เช่นกระป๋องน้ำอัดลมสามารถนำมาผลิตเป็นกระป๋องใหม่ 4. Refill หลีกเลี่ยงการใช้วัสดุที่เป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมเช่นแม้รับว,วัสดุที่เป็นพลาสติกจากร้านค้า 5. ้ารีฟิลเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นชนิดเติมแทนการซื้อบรรจุภัณฑ์ใหม่ที่ใช้แล้วทิ้งอย่างพวกแชมพูสบู่น้ำยาล้างจานก็ซื้อแบบรีฟิลมาเติมใส่ขวดอันเดิม 6. r รีเทนเลือกใช้บรรจุภัณฑ์ที่สามารถส่งคืนผู้ผลิตได้เช่นขวดน้ำอารมณ์แบบแก้วขวดแกลอนน้ำดืม่มและสุดท้าย 7. r e p รีเพซซ่อมแซมของที่พังแล้วให้กลับมาใช้งานได้ใหม่เช่นเปลี่ยนเฉพาะชิ้นส่วนที่หายไปแทนการซื้อใหม่นั่นเองค่ะ ถ้าเราทุกคนหันมาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในชีวิตประจำวันกันและช่วยกันคนละไม้คนละมือรับรองว่าปริมาณขยะต้องลดลงได้อย่างแน่นอน